คนทุกคนคนทุกคนอยากได้เพื่อนที่ดีค่ะทุกคนอยากได้เพื่อนที่ดีหมดแต่ไม่ค่อยมีใครถามตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นเพื่อนที่ดีหรือเปล่า
เออ อืม เราคนเพื่อนน้อยมากเลยอาจจะเพราะว่าหลังๆเรา
น้อยมาก
<laughs> ค่อนข้างแบบไม่ได้สนอะบางในในบางเรื่องที่มันแบบบางทีก็
อืม
toxic เกินไปหรือว่าไม่รู้ว่าการที่เราคุยแล้วมันมีประโยชน์อะไรมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนก็เลยเหลือน้อยลงแต่แค่รู้สึกว่าเพื่อนน้อยก็ไม่ได้ผิด
จริงๆอาจจะไม่ใช่เพื่อนตั้งแต่ต้นเราก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเขาบอกว่าบางทีแบบเขาเรียกว่าเพื่อนกับพวกอะไม่เหมือนกัน
ยังไงอะ
เข้าใจปะคือบางทีอะสิ่งที่เราคิดว่าเพื่อนเยอะอะเราอาจจะมีพวกเยอะก็ได้เพราะเพื่อนกับพวกไม่เหมือนกันพวกคือตราบใดที่เรา benefit เขาเขา benefit เราเราอยู่ด้วยกัน
โอเค
แต่เพื่อนคือคือ friend อะ
อ่ะตราบใดที่ไม่ได้มี benefit เราก็จะอยู่ด้วยกัน
ใช่
อืม
อันนั้นคือเพื่อนบางทีที่เราคิดว่าเออเพื่อนเราน้อยลงทุกวันเพราะว่าเราไม่ตามใจเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือเราเหมือนกับมีดมาตรฐานเขาไม่ได้อะเอออันนั้นนะสิ่งที่เราเสียไปอาจจะไม่ใช่เพื่อนแต่แค่เสียพวกแค่นั้นเองซึ่งยิบรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้น
อืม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  อ่า